นายกเศรษฐาประกาศแก้หนี้ทั้งระบบช่วยเหลือประชาชนคนไทยทั่วประเทศที่เป็นหนี้ในกลุ่มต่างๆ ซึ่งมีแผนงานในการช่วยเหลือประชาชนแต่ละกลุ่มนะครับ ในส่วนของผู้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตจะมีการปรับโครงสร้างหนี้ผ่านคลินิกแก้หนี้ผ่อนได้นานถึง 10 ปี ลดดอกเบี้ยเหลือ 3-5% ต่อปี ผู้ที่เป็นหนี้สินเชื่อรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์กำหนดให้สัญญาเช่าซื้อรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เป็นสัญญาควบคุมเพื่อเป็นธรรมกับผู้ซื้อผู้ผ่อนและเป็นธรรมกับผู้ที่ปล่อยเงินให้ผ่อนด้วยนะครับส่วนผู้ที่เป็นกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME จะมีการยกเลิกสถานะหนี้เสียสำหรับวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและอนุญาตให้ปรับโครงสร้างหนี้ ผู้ที่เป็นครูรวมถึงข้าราชการก็จะหักไม่เกิน 70% ของเงินเดือนและจัดทำสวัสดิการเงินกู้ข้าราชการดอกเบี้ยต่ำผู้ที่เป็นนักศึกษาจะช่วยลดดอกเบี้ยปรับแผนจ่ายเงินปลดผู้ค้ำประกันถอนอายัดบัญชี ส่วนผู้ที่เป็นเกษตรกรก็มีโครงการพักหนี้เกษตรกรทั้งต้นและดอกเป็นระยะเวลา3ปีนะครับอันนี้ก็คือผู้ที่เป็นหนี้ในระบบก็จะเดินหน้ามาตรการต่างๆควบคู่กันไปเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่เป็นหนี้ในแต่ละกลุ่มในแต่ละแบบซึ่งบางคนอาจจะเหมือนกันบางคนก็อาจจะแตกต่างกัน ส่วนผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับตอนนี้เปิดลงทะเบียนอยู่ซึ่งภาครัฐโดยทางผู้ว่านายอำเภอผู้กำกับตำรวจนะครับรวมถึงผู้นำชุมชนก็จะเป็นตัวกลางในการเชิญเจ้าหนี้และลูกหนี้นอกระบบมาพูดคุยไกล่เกลี่ยเจรจากันเพื่อประนอมหนี้นะครับให้คิดดอกเบี้ยในอัตราที่เหมาะสมไม่สูงจนเกินไปนะครับรวมถึงลูกหนี้บางคนเนี่ยผ่อนคืนเงินต้นไปครบแล้วและเจ้าหนี้ก็ได้ดอกเบี้ยไปตามสมควรแล้วอันนี้ก็จะขอให้ยกหนี้ให้เพราะว่าเจ้าหนี้ได้รับเงินคืนได้รับดอกไปตามความเหมาะสมแล้วนะครับส่วนผู้ที่ยังผ่อนคืนไม่หมดก็จะเจรจากับเจ้าหนี้และลูกหนี้นะครับให้กำหนดแล้วก็ปรับโครงสร้างในการผ่อนคืนอย่างชัดเจนไม่ให้คิดดอกแพงจนเกินไปและที่สำคัญห้ามเจ้าหนี้ข่มขู่ลูกหนี้เด็ดขาดนะครับอันนี้จะถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็เป็นหลายๆมาตรการช่วยเหลือควบคู่กันไปทั้งหนี้ในระบบและหนี้นอกระบบนะครับซึ่งท่านนายกเศรษฐาขอให้ทุกภาคส่วนร่วมด้วยช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อตั้งเป้าให้การแก้หนี้ทั้งระบบขอให้จบในรัฐบาลนี้ครับ